อ่ะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ทางฝั่งลาวฝั่งไทยไสก็แล้วแต่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสอนไช ชาแนล เด้อพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเบิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุญขอบคุณเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนไช บ่าวสอนไชก็ขอกราบอนุญาต จากช่อง ผู้ไทยฝั่งลาวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอกราบอนุญาตจากช่องเพิ่น เพราะว่าบ่าวสอนไชก็สิได้นำเอาข้อมูล อ่าจากช่อง ผู้ไทยฝั่งลาวมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม น้องน้ำฝนเนาะอยู่บ้าน ดอนกอยเมืองอัสสะพรพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพราะว่าน้องน้ำฝนนี่ก็เป็นคนที่ว่า จบงามพี่น้องอายุเพียงสิบแปดปีเนาะ เพิ่นก็ ช่องผู้ไทยฝั่งลาวได้ไป สัมภาษณ์เนาะบ่าวสอนไชก็ เพียงแต่เอาข้อมูลจากช่องเพิ่นถ้าว่า เอฟ ซี อ่าของ บ่าวสอนไชอยากไปกดไลค์กดแชร์ไปเบิ่งไปชมอยู่ช่องเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ช่องผู้ไทยฝั่งลาวเนาะ และก็ขอ ให้ เอฟ ซี บ่าวสอนไช อ่ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวสอนไชก็สิได้นำเอาข้อมูล ของน้องน้ำฝนเนาะจากช่องเพิ่นมาให้ เอฟ ซี บ่าวสอนไชได้เบิ่งได้ชมอีกครั้ง เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาไปเบิ่งไปชมคลิปน้องพร้อมกันเลย
คนอยู่บ้านดอนกองเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตสาวดอนกองเด้อนี่เด้อสบายดีนะ
สวัสดี
นี่ สาวน้ำฝน ปีนี้อายุเท่าไหร่เด้งามก็ดอ
สิบแปดปีนี้
โอ้เต็มสาวคักละซะเนาะ มีได้ไปดิ้นบุญบ่มานี่นะ
บ่
บุญสงกรานต์นะหยุดไว้ชั่วคราวเนาะ โอเค ป่ะประเดี๋ยวไปกินส้มมะม่วงสงเถงๆเนาะนี่ แดดกะก้ากาอะไรกันถ้าไปดิ้นเด้สัไปดิ้นซิเลอ
บ่จักบ่อนไป คิดอยากไปบ้านนามนแต่ว่าบ่มีหมู่
อืมเด้
หมู่คือว่าแล้วมีแต่สองคน
ไหน
ไปก็มีแต่ผู้หญิง
อืมส่วนหลายมีแต่ผู้หญิงได้สอนท้ายเดียวไป หรือว่าจะสอนท้ายผู้บ่าวบ่ <laughs> มีหรือว่าผู้สอนท้ายกะ ผู้เคยสอนท้ายได้มีแล้วบ่
บ่มี
เฮา
ไปก็มีแต่ไปนำหมู่สองคนนี่แหละ
อืมเฮามีรถเฮาเองแล้วเนาะเฮาขี่รถเฮาเองไปซะ
พ่อแม่นบ่มี
ไปอย่ากินส้มละเดี๋ยวกินส้มกันยังเว้าเดี๋ยว อืม ผู้เลออันนี้นั่นสบายดี สาวพี่เลอ ซื้อสาวพระตัวพัด
ชื่อสอบ
สาวสอบ สาวสอบสอบปุ๋ยนี่บ่
แม่ ชื่อสอบใจชื่อ
อ๋อชอบชอบชอบใจ อย่าว่ากระสอบแต่ แม่นมาโมงอยู่แล้วก็ได้ เธอสองคนนี่บ่ซึ่งเป็นหมู่เดียวนะ
ผู้หนึ่งก็ไปนำผู้บ่าว
แน่ผู้หนึ่งก็ไปนำผู้บ่าว โตพันปีไปนำผู้บ่าวบ่
บ่มี <laughs> ไปแล้วก็ไปสองคน
แน่ สู่คนสู่บิมีเนาะก็เลยมาดิ้นน้ำเดียวสองคนนี่ก็ได้ เบิ่งมาโมงก็ละลายสำเลอ นี่ดกขนาด โมง สอบกำลังแม่นอยู่ แบ่งหน้าที่เดียว สน้ำฝนละขึ้นมาแม่นอะไรสน้ำฝนละขึ้นมาตำ ปลาแดะแซ่บๆ นี่มาก็จะกินมะม่วงบัดนี้ นี่มีแม่นอาหารมันดมมึงดิซื้ออยู่ทางพุ่นเขาก็ลิ้นสงกรานต์เปิดตู้บึ้มๆอยู่ซุมเฮาแล้วมากินส้มก้อนอย่างไปดิ้นเบิ่งเฮินโคผู้ไทย นี่มีค่านำได้เฮินโคผู้ไทย
พ่อแม่ก็คือว่าแหละตื่นเช้ามาไปให้ไปโซน
เออตื่นมาก็ไปให้ไปโซนรถพ่อแม่กะ ส่วนมันต้นลายอีหลิสนอ
ก็ได้ทันได้ก้นมืดเลยเราเฮ็ดสองคนปีแล้วคิดว่าเราอยู่เฮ็ดนำวะเราก็เลยปลูกได้วะ
อืม เอาคิด
สุดท้ายบ่ได้บ่ได้อยู่นำเรา
แน่ ลูกสาวไปทำงานเส
ปีนี้ ปีนี้เราย้ายเฮ็ดลายแล้วเหรอเมื่อย
อืม อย่าเห็นลายเสเห็นลูกสาวมีอยู่นำละนอ ลูกสาวไปทำงานกรุงเทพผู้
ขึ้นมาเหินพี่
บ้านน้อง บ้านน้องสาวนะอันผู้ที่อ้ายเห็นตอนนั้นนะบ่ อยู่ในคลิปนั่นบ่
อ๋อ อันนี้เนาะเออแม่นแหละพวกนั้นแหละ
คนนั้นบ่
ไปดิ้นแหละนั้นกะ
อืม แน่
กว่าเอ้ยอี
อืมใหญ่แล้วจะว่างามแล้วยักสาวนะกะ
นะขาวมันขาวกว่าเรามันแบบมันเป็นคนมันเป็นคนขาวนะ
เออในนั้นนี่บ่
อะไรเสร็จแล้วก็อืมมันคันมาแต่งตัวกับผู้เดียวมันก็ขาว
อืมเอาไปมาข่าวเอออีบ่
มันเป็นคนขาวเลยมันเป็น
อืม
คนผิวแบบแดงแดงขาวอันนี้ ดำแดง
อืม เห็นห้องเลิกแล้วสะน้องตัวซะน้องสาวนะ
มสามนะ
สาวมสามเยอะเต็มแล้วสะ
เยอะแล้ว มันใส่เครื่องลำเดียวกับเอ้ยได้
โอ้โหใส่เกิงน้ำเดียวใดกระโตใหญ่ซ้ำนี้แล้วสะ
กะทันกระโดดทันได้ง่ายตรงนี้แต่มันเป็นคนสูงมันใส่ได้
เออ
สูงกับเต้กับเต้บ่ได้เลยธรรมดา
เป็นคนสูงซ้ำเอ้ยแล้วเนาะ เอ้ยได้สะ
อันนี้ไอ้นี่ใหญ่มาปะเต้มันคือใหญ่มากแต่สูง
เออ
กำลังยืดห่างเด้
บัดเอ้ยผัดใหญ่มาผัดเตเส
ได้เลยครับนี่
ไม่ได้เตแล้วนี่ เราก็สูงอยู่เห็นว่าก็ได้
ร้อยห้าสิบห้าได้นี่
แน่ร้อยห้าสิบห้าผู้ก็ไม่ได้เตแล้วอืมเป็นแต่แซบอยู่ละต่ำ หอมมาคิดห้วยห้วยแล้วยังไม่ทันได้เสิร์ฟประแดะได้เนี่ย
ฮอนเด
นี่ อากาศก็ร้อนเหมาะกับการดิ้นน้ำเนาะ อืมเป็นแต่แซบลินี่ เสิร์ฟประแดะปรุงอีก
เป็นบอก
น้องน้ำฝนบ้านดอนกองเด้อกันถ้าผู้ใดเข้ามาระหว่างกลางคลิปก็อาจจะไม่ได้รู้จักเราเราเป็นผู้เลิกคืองามก็ดอ สาวบ้านดอนกองสาวผู้ไทยเมืองอัศพรของชุมเฮานี่ละ
คันเข้าก็เดี๋ยวจะเบิ่งคลิปตะบิดพูดจากัน
เป็นอะไรเป็นอะไรนางเอกกูนี่สุดยอดบ่ คอยเคยถ่ายเล่าบุญเยอ ตั้งแต่จักปีแล้วบ่นี่ฮอดแล้วบ่สามยังบ่
ประมาณประมาณสองปี สามปีสองปีปลายนะ
สองปีปลายแล้ว
กระดุดเลยแต่เก็บกระดุด
อืมเคยถ่ายแล้วแต่แต่เราเห็นอยู่ปสี่เอ้ยมสี่
มสี่ตอนนี้เอามากับสองปีสามปีแล้วมั้งตอนเรียนก็จบมเจ็ดแล้ว
<laughs> แน่
จบ
ยันได้สามปีแล้วแต่ก็เฮ็ด YouTube ใหม่ๆพูนะมาถ่าย เห็นเราคืองามแท้ว่ะแต่ว่าเรายังน้อยๆอยู่ดอกยังไม่ได้ข่าวไม่ได้งามซ้ำนี้ดอก ตอนนี้เราเป็นเยอะแล้วเด้สิบแปดปีแล้วเป็นผู้สาวคักเลย มาเด้อมากินส้มน้ำสะฝนเด้ออยู่บ้านดอนกองเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตพิละ ซิเลอร์สะฝนนะซิเลอร์โอ้ น่าฮักเด้อสะฝนก็ได้ หลายคนเห็นกับแม่ของลูกเลยแล้วนี่
อ่า จักเราเว้นซื้อ
โหพัก ต้องเซอร์โหพักมันยังแสบเนาะ
หาจากซอยซื้อ
โอ้คักแล้วสะ หาหาสะ
แต่ก่อนอยู่แถวนี้
โอ้ไก่กันมันหายล่ะ
ยึดขึ้นแล้วอะค่ะ
สสอบแล้วเป็นผู้ หั่นมะโมงผู้ไทยทั้งบ้านก็ละมีคือผู้ไทยแถวทั้งบ้านคอยเป็นเลอ เมืองอัศพรคือเดียวอยู่เนาะ แต่ว่าสำเนียงมีคือเดียวผู้ไทยกะ
แต่กับปูแต่โดนก็ยัง แม่ปูและลูกมาละ
ว้าโต มาควัดเอาพี่โลด
อยู่เฮือนบ่มี
ใบพักก็ได้ควัดได้ดึงเอาเซตมัน เป็นโหแล้วบอ
ปูบ่มี
ยังมีทันโหซ้ำ
เอาแต่ใบมันก็ได้
มีแม้นเบอร์พักที่เป็นโหนะมะมันก็เลยมีเป็นโห
เป็นอยู่ตัวนี้แต่ว่าแบบผักรุ่นน้อยเด้ผักผักแดงน้อยนะรู้จักว่า
อ๋อ ผักแดงน้อย
เขาเอิ้นเขาเอิ้นผักแดงน้อยอยู่บ้านนี้นะ เออฮ้อนแดดปะ มันฮ้อนมันแดด
หายมาเฮิดแล้วพุ่นละเจอเดียวอยู่พุ่น เดี๋ยวเฮิดแล้วก็เคอนึง
ล้างให้เปิดในเช็คก็เถอะ น้ำ
ตาแดดจนหิวน้ำแล้วสะฝนกะ
ฮ้อน
อากาศร้อนแห้งแผ่นๆเส
กระตุกน้ำกระพุก
จนยาฮ้อนละน้ำกะ
กายจะจนยาเย็นละ
ต้องเอาเสื้อตู้เย็นเท่านั้นแหละ มีได้แช่ตู้เย็นน้ำไม่ได้แช่ตู้เย็นบ่
ฮ้อนเด้ เสื้ออยู่ตอนเอาลงมื้อเช้าเนี่ยนะแต่ว่า เดี๋ยวนี้มันกินบ่ทัน
อากาศร้อนโพดจนกินบ่ทันจนเย็นบ่ทันละน้ำก็ได้
มีน้อยนี่บ่
เริ่มหั่นเบอร์พักใส่แล้วบัดนี้
น้อยยื้อน้อยยื้อก็ได้
มันบ่มีโหเนาะฝนเนาะ
มีหูมันมีแต่น้อยๆนี่
อืม
อ่าน้อยกะ
โอ้ยน้องฝนงามอหลีนี่ แม่นผู้หญิงนำเดียวก็มักงามก็แล้วนี่ หมู่ตัวก็เราไม่ได้มักตัวบ่
โอ้ย
<laughs>
หมู่แห่งงามกว่านี้คือนั้นนะ
เยอะงามก็เดินไปน้ำเดียวหลายเตอแต่หลายที่นี่มักเดียวจะเยอะผู้หญิงกะ ที่เลยวะ
อย่ามักผู้หญิง
เอ้าตัวก็จะมักผู้หญิง มันเป็นนั่นเลยวะ
เยอะยันยันว่ายันว่าเขาบ่ทีม
เอากันถ้าผู้หญิงแล้วก็บ่ทิมมักผู้หญิงนำเดียวล่ะ
ยันว่า
เอายันว่าซื่อๆ
ทีมก็อย่าเสีย หากยันว่าแต่สิได้คือว่าเห็นคนก็คบผู้หญิงหลาย
อืม น้องฝนจะมักผู้หญิงคือเดียวอะ แสดงว่าเคยมักผู้ชายหลายเถอะแล้วก็ทิมหลายโพดบ่
โอ้บ่เคยหลายเธอนะยันว่าซื่อๆ
เออยันว่า
คิดย่าน อืมเดี๋ยวไปจะสิบ
มักผู้ชายแล้วยันผู้ชายทิมว่าจะมักผู้หญิงตอนนี้นะ ผิวเราเนียนขนาดมีแม้แต่อยู่ในกองพ่อพี่น้องเอ้ยตาเป้าก็เห็นนี่ก็พอแห้งแล้ว ผิวน้องงามตั้งแต่น้องเห็นอยู่มัธยมต้นพุ่น ตั้งแต่คอยมาเห็นตอน สองปีขึ้นหลังละสองปีกว่าๆแล้วละเพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็ไม่ได้มีบุญบ้านลาวก็ได้ ปีนี้ก็
อืม
มีมีบ่ ปีนี้ก็ไม่มี
คือสิบ่มีดอก
อ่าสองปีแล้วบ่ได้มีบุญใหญ่บ้านลาวอ่ะนะ
จะเป็นเขาก็บ่เอา
แสดง อืมแสดงว่าสามปีแล้ว ที่ค่อยเจอลาว
เข้มแห้งแต่ว่ากินบ่ได้ดอก
แน่ปรุงใหม่บ่
เข้ม มันเข้ม
เข้มโพด
เข้มโพดเข้มแบบเราก็บ่เคยรู้จักมา มันคือเข้มใช่วะ
บ่เคยรู้จักมาก่อนบ่
เออบ่เคยรู้จักมาก่อนอันเนี้ยปกติเรา
ประเดะเพิ่นประเดะไทยบ่ลาว
ลาว
อืมมีเวลาหลายอยู่เฮา สาวสอบหนังทาแล้วเหรอน้ำลายไหล เราจะกินแล้วพัดว่าได้ปรุงใหม่แล้วเสร็จบัดนี้
<laughs> มันเข้มเนาะ
น้องฝนละ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วเฮ็ดงานพี่เหลอคือได้กินจืด
หารอาหารนะ
ร้านอาหารบ่ นี่ ปรุงอาหารเก่งเลยสะ ร้านอาหารพี่เหลอฝรั่งบ่
หารอาหารเวียดนาม
โอ้อาหารเวียดนามเขากินจืดเลยเวียดนามเนาะ
คือ
อืมจะพออย่างเรานี่ยังติดจืดนั่นแหละสนะ ติดกินจืด
กินเผ็ดบ่ได้
อืมเวียดนามแล้วเขากินอาหารแบบเด้อวะว่าเขาฟังแน่ ถ้าได้สัมผัสเวียดนามนะ
โอ้ยโอ้ก็ซื้อมันบ่เป็นเขาก็มีแต่ว่าว่าซื้อบ้านเขามันเป็นแหนมเนือง
อืม แหนมเนือง
เออเขาเจ้าเอิ้นแหนมเนืองจะ
อ๋อ
จะแปลว่าจังเนาะเราก็บ่รู้ มันเป็นเนื้อหมูที่เขาเอามาเฮ็ดนะมันก็คือแหนมบ้านเรานี่แหละแต่ว่ารสชาติมันบ่แม่นซื่อๆแต่เขากินข้าวห่อคือพันข้าวปุ้นนี่
อืม โอ้
เขาใส่แป้งแบบนั้นอีก
อืม เคยกินอยู่อยู่มุกดาหารแหนมเนืองมุกดาหาร
แซ่บบ่
เป็น เอฟ ซี เป็นพาเฮาไป แซ่บอยู่ได้ล่ะ แหนมเนืองก็เป็นอาหารเวียดนามเนาะ
เยี่ยม
อืม ตอนนี้ปรุง ปรุงครกที่สองอะไรแบบนี้ได้
ก็ยังเค็มคือเก่า
สฝนปรุงครกที่สองแล้วเข้มลืมเป็นอะไรเด้ตอนนี้
ไปรักษาเลยเจ๊มื้อนี้แม่ก็ว่าพาเอ้ยรักษาสิบห้าเว้ย
เป็นอะไรเด้เป็นแต่กินอยู่บ่แต่นี่ กระทบลิ้นหลายเธอล่ะ
ยำ
จุกเล่จุกเล่มึงด้วย <laughs>
บ่เนี่ยมันเค็มเด้
ผ่านแล้ววันนี้ผ่านแล้ว อ่ากินมะม่วง
ได้อยู่ที่แปลว่าบ่ได้ปกติ
กินส้ม
เจ๊เอามา
สะฝนเด้อสะฝนงามๆนี่เด้อนี่ นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ตื่น
อืม โอ้ยงามเด้ โอ้โหโหวาสนาผู้ใดน้อ มานั่งกินอยู่หมนี่ได้นี่ อยู่หมเตอเหลานี่
มาได้กินส้มเด้อ
ยองละลายซะในเราเฮเงินแล้ว เห็นเลิกเอาซะ
ยอมแล้วบ่มีเงินเธอ
แน่
ยังยอมงามก็ยอมบ่มีเงินเธอ
<laughs>
เสียหมาแม่
อืม เราไปเยอะก้าวคลิปและสาวนั่นก็ ฮะฉะนั้นก็ปิดคลิปแต่ยันเราอายยันเราไม่ได้กินน้ำเฮา
อ่า
อืมเป็นแต่แซ่บเลยพ่อพี่น้องนี่ เอามาแก้วเดียวนึงบอกคือว่าตำสองแก้ว
ประมาณเดียวตอนนั้นเค็มเกิน
ตัวนั้นเข้มเกิน อืม
มัน
โซนก็แน่โซนก็แน่โซน เอฟ ซี ก็แน่
มา มาได้กินส้มเด้อ
กินส้มน้ำสาวฝนเด้อสาวน้ำฝนอยู่บ้านดอนกองเมืองอันสะพอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อ